Can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything.
It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the yeah, ba-bling, ba-bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag.
Hello, my name is Chatpilai1. You can call me Tun. I'm studying in English major, Faculty of Education. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chatpilai1 รหัสนักศึกษา 52E102005 ค่ะ อยู่ห้อง A ค่ะ เป็นหัวหน้ากลุ่มที่ 3 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hello, my name is Kamune Jitupa, but everyone call me Am. I study at Songkhla Rajabhat University. I study English major, Faculty of Education, Group 3. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลเนตร ดิโสภา รหัสนักศึกษา 52E102001A โปรแกรมวิชาภาษาอังกฤษ กลุ่ม 3 ค่ะ
Hello, my name is Yolada Khunjitjai. You can call me May. Student code 52E102019, Room A. English Major, Education, Faculty of ราชภัฏสงขลา สงขลาราชภัฏ of University. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยลดาขุนจิตใจอยู่เรียกง่ายว่าเมย์นะคะ อยู่เอกภาษาอังกฤษค่ะ คณะครุศาสตร์ ห้อง A นะคะ
Hello, my name Veerapong Serbantong. You can call me 1. My student code 52E102023. Room A. I am study English major, Education, Songkhla Rajabhat University. I'm here is group 3. สวัสดีครับ ผมนายวีรพงษ์เสริมบรรทอง ชื่อเล่นชื่อหนึ่ง รหัสนักศึกษา 52E102023 กลุ่ม A ผมเรียนอยู่โปรแกรมวิชาภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา กลุ่มที่ 3 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมวีรพงษ์เสริมบุญทองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลเนติโสภาค่ะ
วันนี้พวกเรามีความรู้ดีๆเกี่ยวกับปรัชญาการศึกษามาฝากเพื่อนๆนะครับ ปรัชญาการศึกษามีกี่ประการครับคุณแอม
มี6ประการค่ะ ปรัชญาที่1นะคะ ก็คือปรัชญาสารัตถนิยมค่ะ ปรัชญาที่2ก็คือปรัชญานิรันตรนิยมนะคะ ส่วนปรัชญาที่3ก็คือปรัชญาพิพัฒนาการค่ะ แล้วที่เหลือล่ะคะคุณหนึ่ง
ที่เหลือก็มีอีก 3 ปรัชญานะครับสำหรับปรัชญาที่ 4 ก็คือปรัชญาอธิภาวนิยมนะครับ ปรัชญาที่ 5 คือปรัชญาปฏิรูปนิยมนะครับ ปรัชญาที่ 6 เป็นปรัชญาแบบผสมผสานนะครับ ซึ่งในคลาสนี้นะครับ พวกเราจะนำเสนอเกี่ยวกับปรัชญาการศึกษาทั้ง 6 ประการให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หวังว่าการนำเสนอปรัชญาการศึกษาทั้ง 6 ประการนี้ของพวกเรานะครับ คุณแอมจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจ หรือเพื่อนๆที่สนใจไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับปรัชญาทั้ง 6 ปรัชญาเราจะเจอกันอีกในช่องต่อไปครับ